ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAWAN RCN ครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Black Clover Mobile นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มตัวละครซีซั่นที่ ห้า กันนะครับ ตัวที่อยากได้คือชาร์ลอตนะครับ ส่วนแมกนานี่เฉยๆนะครับ สิบ ครั้งแรกผมสุ่มนอกรอบไปแล้วนะครับ เอาไปเริ่มสุ่มต่อครั้งที่ ยี่สิบ กันเลยดีกว่านะครับ ประตูทองแต่ไม่ลืมตานะครับ รอบนี้ยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ
皆さん、ごきげんよう。
あの方のし
あら。
君たちか。この俺様がいる。強烈。
あら。
แต่รอบนี้ได้ เอส อาร์ เยอะจริง ได้ตั้งหกตัวเลยอะไปต่อครั้งที่ สามสิบ กันเลยดีกว่า เห็นประตูก็รู้แล้วว่ารอบนี้ไม่มีหวังเลย
この俺様金色。金色。
ไปกันอย่างรวดเร็วดีกว่า ไปต่อครั้งที่ สี่สิบ กันเลยดีกว่าเนาะ ครั้งที่ สี่สิบ ก็ไม่มีหวังเหมือนเดิมครับ โอ้โห เราไปต่อครั้งที่ ห้าสิบ กันดีกว่า ที่ ห้าสิบ นี่ขอมีลุ้นหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอประตูทองนะรอบนี้ สวยครับ ประตูทองเรียบร้อยตามคำขอ ลุ้นกันว่าจะลืมตาไหม ลืมตาเถอะ สวยลืมตาแล้ว เรามาลุ้นกันว่าจะได้ชาร์ลอตไหม เรียบร้อยครับ แบบนี้ชาร์ลอตแน่นอน
私を誰だと思っている。私はローズレイ家だぞ。この程度、ローズレイ家としては当然のことだ。
รอบนี้ได้การ์ดด้วยการ์ดของชาร์ลอตไหมมาลุ้นกัน เอาได้การ์ดแมกนา ถ้าได้การ์ดชาร์ลอตน่าจะดีกว่านี้นะ
男マグナ様の。
ขอไปเก็บเพชรเพิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาสุ่มใหม่นะครับ เรากลับมาสุ่มกันต่อดีกว่านะครับ เราสามารถสุ่มได้เพิ่มอีก สามสิบ ครั้งนะครับ เรามาดูกันสิว่าอีก สามสิบ ครั้งนี้เราจะได้ชาร์ลอตเพิ่มอีกตัวไหมครับ ตาแบบนี้รอบนี้น่าจะไม่มีลุ้นอะไรแล้ว อีก ยี่สิบ ครั้งสุดท้ายขอชาร์ลอตอีกสักตัวได้ไหม ครั้งที่ เจ็ดสิบ ขอประตูทองเถอะนะ สวยประตูทองตามคำขอ มาลุ้นกันว่าจะใช่ชาร์ลอตไหม จะใช่การ์ดชาร์ลอตไหมอะ โอ้โห การ์ดไลอาเอามาทำไมเนี่ย
いくら持ってきたんだ？
ババア。
สิบครั้งสุดท้ายครั้งที่แปดสิบเราไปลุยกันเลยดีกว่า ขอชาร์ลอตอีกสักตัวเถอะนะ แบบนี้หน้า skill ชัวร์เลยเราก็ต้องมารอลุ้นอีกว่าใช่หน้า skill ชาร์ลอตไหม
この俺さ。あいつ
君も僕の友達になっ。
หน้า skill ทั้งทีขอเป็นหน้า skill ชาร์ลอตนะ ในที่สุดก็ได้มาแล้วครับหน้า skill ชาร์ลอต
身分と力。
เราก็มาสรุปกันดีกว่าว่าสุ่ม แปดสิบ ครั้งได้อะไรบ้างนะครับ ได้ตัวละครกับการ์ดชาร์ลอตอย่างละหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสุ่ม แปดสิบ ครั้งเพื่อหาชาร์ลอตนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ